สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันพฤหัสที่ 23 เดือน กันยายนพุทธศักราช 2564 เลขไมล์ Celerio อยู่ที่ 18,785 กิโลเมตร ครบรอบ 6 เดือนนะครับ หลังจากที่ เข้าเช็คระยะล่าสุดที่ 1247 กิโลเมตรนะครับ วันที่ 24 เดือนมีนานะครับ แต่วันนี้วันที่ 23 เดือนกันยานะครับ ตรงนี้เขียนผิดเป็นเดือน 8 ผิดนะครับ ปกติก็ต้องเข้าเดือน 9 ครบรอบ 6 เดือนนะครับ แต่ไม่ยังไม่ถึง 20,000 นะครับ แต่เราก็ระยะทางถึงก่อน ไม่ใช่เวลาถึงก่อนนะครับ เราก็ต้องไปเช็คระยะเพื่อรักษาวารันตีนะครับ เผื่อรถเรามีปัญหาในระยะ 3 ปีแสนโลนะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็จะได้เคลมกันไปนะครับผม ใช่ครับคลิปนี้เราก็จะไปเช็คระยะกันที่ เมืองเลยนะครับ ศูนย์JP Su นะครับ บริษัท JP Su สาขาเมืองเลยนั่นเองนะครับ ก็ได้นัดไว้ ก่อนหน้านี้ 2 วันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเช็คระยะ สภาพรถคือ ไม่ได้ล้างมาเป็นเดือนครับ หนู แบบใช้อย่างเดียว ไม่ได้เป็นสาย สะอาดครับผม ข้างหลังมีถังแก๊ส ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ ใส่ถังแก๊สมา2อันด้วย ถังน้ำอีก2ถังนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ว่าอะไรไหมครับ เราเอารถไป เช็คระยะแล้วก็มัน น่าจะให้ล้างด้วย ข้างในก็น่าจะดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้นะครับผม วันนี้ก็ ไม่ได้กรีดยางอีกตามเคยนะครับ ส่วนยางอยู่ข้างหลัง ไม่ได้กรีดยางเนื่องจาก ฝนตกนะครับผม เมื่อคืนฝนก็ตกติดต่อ 2-3 วันแล้ว ชาวเกษตรกรชาวสวนยางก็จะขาดรายได้นะครับ สบายนะครับ ไม่ได้กรีดยางไม่ได้ตื่น ตอนตีหนึ่งตีสองไม่ได้ตื่นกลางดึกแต่ก็ ไม่สบายตรงที่ไม่มีเงินใช้แล้วครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ฝนเพิ่งซาไป เป็นเวลา 9 โมงเช้าแล้วนะครับ เราก็จะไปเช็คระยะกันที่เมืองเลยนะครับผม แล้วก็ จะพามาดูว่าค่าใช้จ่าย ที่จ่ายไปในระยะ นี้นะครับ ก็คือประมาณ 20,000 โลหรือ 6 เดือนนะครับ เช็คระยะ 6 เดือนแล้วกัน ประมาณนั้นครับผม เรียกว่าอะไรครับผมมัน น่าจะ1 ปีนะครับผมไม่รู้แต่ เนี่ยผมใช้มา 10,247 กิโลนะครับผมเข้าเช็ควันที่3ผมออกรถเดือนตุลานะครับผม ก็เช็ค1,000 โลน่าจะมันก็ครบ1 ปีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีกันนะครับ
ตอนนี้ได้ เข้ามาที่ ศูนย์บริการ Suzuki JP Zoo ของเราแล้วนะครับก็ เจ้าแดงก็ เข้าไป ที่ช่องตรงกลางเลยนะครับ ลิฟต์มี3ตัว เข้ามาก็ เข้าเลยนะครับไม่มีคิวต่อคิวอะไร แล้วก็นี่เป็น เรียกว่าของว่างที่มีให้กินก็มีขนม แล้วก็น้ำพนักงานออกไปต้อนรับดีนะครับ เอาน้ำมาเสิร์ฟด้วย นี่ก็เป็น บรรยากาศ ภายในห้อง รับรองลูกค้านะครับ สำหรับที่ ใครที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการครับ ตอนนี้เข้ามาตอน บ่ายโมง 12 นาทีนะครับ เราไปดูกันว่าจะเสร็จกี่โมงนะครับ
ก็อัปเดตนะครับผม ตอนนี้ก็รถเช็คระยะเสร็จเรียบร้อยนะครับเวลาที่ใช้ไป ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับพร้อมล้างรถด้วยนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ 1,700 เท่าไหร่นี่แหละครับผม ไม่ชัวร์ผมไม่ได้ดู ทางด้านของการเงินนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมประมาณ1 ชั่วโมงก็เสร็จ ก็ภายในก็มีอาจจะดูดีขึ้นกว่าเดิม นิดหน่อยนะครับอาจจะดูดีขึ้นกว่า เดิมตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตอนแรกก็จะแบบว่ามันรกมากเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ 1,700 บาทนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องคลาสซอนนะครับ จริงๆมันจะมีสเปรย์ล้างเบรกแล้วก็อะไรนี่นะครับรายการ เช็คทั่วไปครับแบตเตอรี่น้ำปัดน้ำฝนน้ำมันเครื่อง ไส้กรองแหวนรอง ถ้าเราจะตัดพวกสเปรย์น่าจะได้นะครับสเปรย์ล้าง ตัว เบรกนะครับ เช็คลมยาง4ล้ออะไรเงี้ย พวกไฟส่องสว่างต่างๆก็ประมาณนั้นครับ เข้าไปก็ไม่ได้รอคิวเลยครับ น่าจะไม่ค่อยมีรถเข้าไป อย่างเราก็นัดไว้ก่อนด้วย2วัน ว่าจะเข้าตอนบ่ายนะครับ ก็มีการอัปเดต ด้วยนะครับที่นี่เข้ามาตอน1,000 โลแล้วก็เข้าตอน 20,000 โลนะครับ อัปเดตแบบว่าก็จะมีเขาจะแอดไลน์ไว้นะครับไปครั้งแรก พอเราเข้าไปครั้งที่2ก็จะอัปเดตว่ารถเราเนี่ย เข้าช่องซ่อมหรือยังนะครับแล้วก็ ซ่อมเรียกว่าเช็คระยะเสร็จหรือยังแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเช็คระยะอยู่หรือว่า เช็คระยะเสร็จแล้วกำลังล้างอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็ดีนะครับก็ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็อันนี้ก็พอใช้ได้นะไม่ ได้ถือว่าดีมากอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับศูนย์บริการ ออโต้พรีเมียม JP Su ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าชื่อไหนเหมือนกัน น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันกับที่ขาย Mazda Ford แล้วก็ Suzuki นะครับ มี3ที่นะครับที่เขาขาย น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ มี Mazda Ford แล้วก็ Suzuki ครับ บริษัท JP Su นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมมาอัปเดตสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อ Celerio นะครับ เช็คระยะ 20,000 ก็ประมาณ 1,700 ถ้าเกิด อยากจะลดเราตัดรายการก็ได้นะก็จะถูกลงนะครับรวมถึงการใช้น้ำมันเครื่องที่ไม่ได้เกรดพรีเมียมนะครับก็จะมีแบบเกรดธรรมดาด้วยนะครับ ก็บอก เข้าไปได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ